แดงเอาเลยแดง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 
หลังจากที่เมื่อวานนะครับ เราล่อง แก่ง สี่สิบ โลครับ หรือว่าน้ำว้าตอนบนไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ จะไปกินข้าวครับ วันนี้มันจะเป็นวันที่สองที่ล่องอีก แปดสิบ โล แต่ว่า เมื่อวานนะครับแบตหมดครับ รวมถึง เรือเรือคว่ำกันด้วย ก็ทำให้ไม่ได้บันทึกภาพไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปหาฟุตเทจจากพี่ๆที่ ร่วมเดินทางครับว่ามีใครถ่ายไว้หรือเปล่า แต่ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวครับ ตอนนี้ก็อยู่ในโฮมสเตย์ เตรียมจะไป อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่สองเราล่องแก่งกันแล้วนะครับ นี่ครับ พร้อมสำหรับวันที่สองไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมไหมพี่
นะ
<laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ นี่ครับลำที่วันที่สองของเรานะครับ
ลำกลางใช่ไหม แต่เนี้ยลำไยนะ หวานเจี๊ยบ
ไปครับ เดี๋ยวเรา ไปผจญภัยในวันที่สองกันต่อครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าแก่งมันจะโหดขนาดไหน
หนูดูได้ หนูดูออก หนูดูดู เขามาหาปลาเหรอ
ว่าไงครับกัปตัน ไปไปไปเรื่อยๆเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย
สาดีเวอร์นะ อันนี้ก็แบบเบาๆนะคะ ล่องแก่งอนุบาลแถวนครนายก เออ อายะ โอยาโน อยู่ๆ ไป โย โยโอ้ โอ้
เพื่อพายอย่างเดียวนะครับพี่ขึ้นครับเพื่อพายอย่างเดียวเลย
ช่วยพายอย่างเดียวเลย
เออพี่จะพาย
ว้าว อะไรนะ <laughs> ก้มหาหัวใจ นี่ เขาบอกสกลคนน่าน
ชื่อชื่อสกลไงสกลนคร
จังเลยอะคะ
เดี๋ยวพอตอนนี้นะรอเก็บเลย
อย่าไปยอมอย่าไปยอม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอาเอาไปเอา เอายาฮู วู้วู้เอาเอา มันจะได้ไหม เราเราต้องรู้ไหมคะ โย่ ว้าว ไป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 อย่าหยุดอย่าหยุด ไป ไป ไปไป ไปดิไปเออไป ไป โอ้ สวยมาก It's very very good อันนี้ก็ไปตัดเป็นแบบ It's a bit good time ข้างหน้าอีก เออ ดูท่า เออท่าอะไรคะ
เหมือนนักรักบี้อ่ะกำลังจะวิ่งเข้าไปแท็กเขาอยู่ก็อยู่
เป็นห่วงเป็นห่วง รักษาสุดชีวิตนะข้าวนะกับข้าวนะข้าวเที่ยง กับข้าวข้างล่าง
กับข้าวครับกับข้าว อ้าว โอ้โย อิ๊ว โอ้โอ้โอ้ กัปตันนั่งเงี้ยโอ้ เบาเบา เออเบาเบาบอกแล้วแก่งนี้เบาเบา สั่นทำไมฮะ ไปไปไป ล็อกเท้าด้วยนะคะโหมันเบลอไปหมดเลยอะมันดูอะไรไม่ได้แล้วอะไม่ต้องถ่ายแล้วกันนะ โหแต่แบบน้ำแรงมากเลยอะ โอ้เอาฮะเอาฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ พี่เอกพี่เอกพี่เอก โอ้โอ้ เชือก เอาเอาไป ทุกคนช่วยกันพายค่ะ ไป โอ้โอ้ เต็มเต็มเลยยอดไปเลย
จะไม่กรีดละน้ำเข้าปาก
เอ้ยมันก็ดีขึ้นอยู่นะ ดูชัดกว่าเมื่อกี้เยอะ อันนี้ก็คือมาจอด ให้ขึ้นแล้วก็ ยากนะ ควักขึ้นนะต้องควักไปข้างหลังสิ โอ้
อันนี้นะครับก็เป็นแก่งระดับที่ โหดที่สุดนะครับ ซึ่ง ทางทีมงานนะครับ เขาบอกว่า มันแรงไปนะครับ ก็ เดี๋ยวให้เดินนี่ครับ เดี๋ยวให้เดินลงไปแทนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรือล่มเนี่ย จะไปกันต่อไม่ได้ละ มันค่อนข้างแรงมาก ก็เดี๋ยวเดินไปดูนะครับว่ามันแรงขนาดไหน ก็เดี๋ยวอาจจะแวะพักกินข้าวกันสักครู่
เดี๋ยวเขามาเองเลย
อร่อยไหมบอม
อร่อย
ยอดนะ
มันมันมันเส้นกัน
ดูท่าดูท่า
กันระหว่างนะระหว่างความอร่อยกับหิว
อันนี้อาหารเรานะคะ
เฮ้ยโอ้โหกินน้ำ
ดูท่าตักดูท่าตัก
อืม
เอาละครับตอนนี้นะครับหลังจากที่
นี่กินน้ำของตัวเองนะวันนี้
เรากินข้าวเสร็จแล้วครับตอนนี้ก็ได้เวลาออกเดินทาง
อะไรค่ะ
เดินไปก่อนนะครับ เดินต่อจากเมื่อกี้เลยครับ ที่บอกว่าแก่งนี้ล่องไม่ได้นะครับ เนื่องจากค่อนข้างอันตรายครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินนะครับ ผ่านโขดหินไปอย่างนี้ เรื่อยๆเลยครับ
ถ้าแค่กินนี่โทรศัพท์พังนะ
เนี่ยครับ เดินผ่านโขดหินไประยะทางประมาณสองร้อยเมตร ก็เดี๋ยวอาจจะเดินเลาะๆริมแก่งมาให้ดูนะครับ ว่า น้ำมันค่อนข้างแรงขนาดไหน เนี่ยตอนนี้ก็เดินผ่านโขดหินค่อนข้างสวย นะครับนั่นก็คือแก่ง น้ำนะครับ ที่บอกว่าเดินไม่สามารถลงไปได้
ไป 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 ไปดิไปเออไป ไปอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดไป ไป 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 ไป
เฮ้ยพร้อมถ่าย นี่คู่รักอ่ะ
อ๋อ เป็นไงคะผ่านแก่งเมื่อกี้มา
ได้อยู่
เอ้ย สุดยอดเลยว่ะนาย
ยังได้อยู่
ได้อยู่แบบว่า
ได้
เอ้ย ตอนนี้เราเป็นผู้นำบ้างแล้ว หลังจากเป็นผู้ตามมาตลอดเลย
เราอยากตามมากเลย
แดดดีๆ เราอยากตาม
ไม่อยากเป็นผู้นำเนี่ย
มาแล้ว
<laughs> เรารอล็อกไลน์เขาใช่ไหมคะ
เออเรารอดีกว่า
เราไม่เป็นสายชิวดีกว่า เออ หินหิน โอ้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ คุณแค่เอาใจลงไปเล่นพี่เขาเล่นทั้งตัว ไปไปไป ไป แซงไปอย่ายอมไปไปอย่าหยุดอย่าไม่หยุดอย่าไม่หยุดสู้เขา เหนื่อยวะ ส่งเสียงเหนื่อย มาถึงทางเบี่ยงแล้วนะคะพร้อม ไป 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 โอ้โหหมุนหมุนหมุน อย่าเอาหลังลงเด้อไปไปไป
รอดรอดเขาดูชิวมาก
ทำไมลงลง slope จังอะ เฮ้ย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  ไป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  ไป ติดแล้วเอาไป โอ้โห
คือเลยครับ
โยกครับพายอย่างเดียว ไปปลอดภัยเลยครับไปปลอดภัยเลยครับ หวานเฮ้ยเออเจ๋งพายไว้เจ๋งเอามันหน่อย เจ๋งพายเจ๋งเจ๋งเอาหน่อยเจ๋ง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  วัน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 
ทุกคน ทุกคนเราเปลี่ยนเรือเราใหม่กันจ้า ดูหน้าตาสมาชิกหน่อย เห็นหนูไหม พายเอาพายไปเรือเราใหม่อีกเราไหมยัง อ่าเอาทีเอาใหญ่เลยนะเจ๋ง
ก็เรือมันมาตรงนั้นหนูดูดิขวางเลยอ่ะขวางเลยอ่ะ
โอ้อย่างมันอ่ะพี่เปิ้ล
สัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
ว่างปุ๊บ
หนูไม่ได้บอกว่าหนูจะล้ม
จะถีบเรือจะถีบจะถีบเสร็จปุ๊บแม่งมา
ล้มยังไงไม่ล้มไอ้เหี้ยเรือเข้าหัวกูดิโอ
เออใช่เรือครอบหัว
พี่นี่นะสดเลย น้ำมาก่อนหรอกไอ้เหี้ยกำลังหายใจ
พี่ทัศน์พี่เปิ้ลน่ะกด
ในปากปากแป๊บนะกำลังหายใจจะเอาออกจากเรือเรือกดหัวอีก
ปากพี่เปิ้ลออกไปไปกันโอ้โหบุ๋มบุ๋มบุ๋มเลย
อันนี้ก็แบบจะผลักทุกคนออกก็คือแบบจะผลักเรือออกจะผลักกูจะไปจากเรือแล้วเรือแม่งก็ดูดกูอยู่นั่นแหละ
พอหันหลังมาเลย
ไปแม่งเลย
รู้แล้วแล้วว่าน้ำว่าอร่อยขนาดไหน
อร่อยไหมพี่
เต็มปอดเลยเต็มปอดเลย
พี่น้ำครับ
เต็มปอดเลย
ตอนนี้ผ่ามานะมีแต่น้ำอ่ะ
คือตอนนี้หิวข้าวมากอะบอกเลย
ตอนนี้กินน้ำไปประมาณสองลิตร
โอ้โหไม่บอก
ไปครับเดี๋ยวไปเจอข้างบนสุดยอดไหมครับ
มัน
ยอดมันมาก